ดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับลุง
ไม่ไลฟ์สดคุณไลฟ์ค่อยคุยกับ FC จนตีหนึ่ง
ครับนี่นะครับ พระก็ได้มาแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
เอาคลิกเข้าไปดู ไม่คลิกเข้าไปดู ไม่คลิกเข้าไปดูก่อนเพราะว่าใช้
นะครับนี่นะครับพระก็มาบิณฑบาตแต่เช้าแล้วนะครับ
มีหลักฐาน
ก็ยูทูบเบอร์ก็มาใส่บาตรกันนะครับ นี่นะครับในขณะนี้นะครับ
แซวกันเล่นนะคะแซวกันเล่น
อย่าแซวบ่อยเดี๋ยว
เพราะว่า
FC เข้าใจผิด
นะครับ
เขาโกรธใครไม่ได้หรอกค่ะ
พระก็กำลังเดินมานะครับ ในขณะนี้นะครับ
ใครก็รักเขาเขาก็รู้ตัวว่าเราไม่ได้พูดจริง
ถาม FC ดูว่าผมไลฟ์ถึงกี่โมง
นะครับ พระมาแล้วนะครับ นี่
รู้แล้วค่
ก็
ไปไหนล่ะ
ะ
ลุงเต่าทองนะครับ
แอน
มาแล้วนะครับ
แอนไปไหน
นี่
ลุงเต่าทองมาแล้วนะครับ
ดูในไลฟ์เจ้าตอนนี้ผมตอบให้ว่าผมไลฟ์กี่โมง
จ้าจ้าจ้าหยอกเฉยๆค่ะไม่มีอันจะทำไม่มี
น่า ไม่มีอันจะทำบอก
จ้ะก็เลยล้อว่า
เดี๋ยว ดู
เขาจะโต้ตอบไหมหรือว่าเขาจะเงียบเงียบ
นี่แหละ คุณแก่
นี่นะครับ
พ่อไปไหนอ่ะ โอ้ ไม่พ่อนู่น
นี่นะครับ ก็ มาแล้วนะครับ พระมาบิณฑบาตแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับก็ขอ
นี่ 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 นี่
ตอนนี้พระก็กำลังเดินมาเลยนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
รถสีขาวตะกร้าสีฟ้ารถสีฟ้าตะกร้าสีขาว
นี่นะครับ
มันก็ดูชัดเจนนี่ลูก มันเหมาะเลย หัวใจเจ้าเป็นสีขาวกระต้าก็เป็นสีขาวบริสุทธิ์สิ
มีหัวใจอีก
จ้า
นี่นะครับ พระก็กำลังเดินมาบิณฑบาตอยู่นะครับ
สีฟ้านี่ก็
ในขณะนี้นะครับ
ว่า ใจล้นเหลือเหมือนฟ้าท้องฟ้านะคะ
ช่องใครนี่เยอะๆเลย
นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ
นะคะ
ขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ
ลูกชายคู่สุดท้องเลยนี่
นี่นะครับ
ได้ใจนะคะ
นี่นะครับ
จ้ะ ก็เร็วๆนะคะ
ป้าคำใสก็มาใส่บาตรด้วยนะครับ
ข้าว
ข้าพเจ้าขาวเหมือนดอกบัว
นี่นะครับ
ใส่รถอะจิมมี่
ครับ นี่นะครับ ก็สาธุนะครับ ที่ทุกคนที่มาใส่บาตรในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปหาตาชาญให้ตาชาญอวยพรวันเกิดให้คุณอิสระ
ฝากหน่อย ใส่บาตรออนไลน์ ครับช่างพงเบอร์โทรถ้า FC อยากโทรมา
ร้านมาต่อย Channel ครับเนาะ
เบอร์โทร
ถ้าใดสนใจนะครับถ้า FC สนใจใส่บาตรออนไลน์นะครับเนาะ
เบอร์โทร
add ไลน์มาหาแม่มาต่อยนะครับเนาะเบอร์โทร 0630243314 นะครับเนาะชุดละ 69 บาทนะครับทุกท่าน
นะครับ
สนใจก็ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาหาแม่มาต่อยได้นะครับ
เบอร์อะไรนะลูก
0630243314
ว่าไม่ใช่แม่สักก่อนทั้งเบา
ย้ำอีกครั้งนะคะ 0630243314 นะคะ ใส่บาตรออนไลน์สนใจติดต่อได้ที่เบอร์คุณแม่เลยนะคะ
เยี่ยมช่วยกันทำมาหากิน
ครับผม นี่นะครับ
เดี๋ยวเราไปให้ตาชาญ
ก็ใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
มันมีแค่สองวัด
อวยพรวันเกิดให้ FC หน่อยค่ะ
โอเค อวยพรวันเกิดให้
ครับก็ขอ
FC เอ้า
ไอ้หนู
ใส่บาตรวันเกิดให้ FC เมื่อเช้า
อ๋อ
ใช่
แต่ไม่ใช่วันเกิดมันต่อยนะ
ไม่ใช่ค่ะวันเกิด
วันเกิด FC
อ้าว
ครับก็
ท้ายคลิปนะครับ
ตาก็ขออวยพรให้ วันเกิด FC
คุณอิสระ
ใช่ไหม ครับก็มาต่อยก็ใส่บาตรให้แล้วทำบุญกับวันเกิดของ FC ขอให้ FC มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งไหนก็ขอให้ FC จงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุ
สาธุครับ
นะคะให้ตาชาญให้แล้วนะคะ
ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
มีการ